คุณนายค่ะแมลงสาบ คุณนายค่ะแมลงสาบ คุณนายค่ะ แมลงสาบค่ะคุณนาย โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในห้องหนูค่ะ จะให้หนูทำยังไง จะปล่อยเอาไว้หรือจะให้หนูฆ่า สั่งมาได้เลยคุณนายแมลงสาบอะไรมายักคิ้วหลิวตา โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในตู้เสื้อผ้า จะให้หนูทำไงดีเอาไม้ไล่ตีหรือปล่อยไปดีล่ะ ท่าทางมันคงหิวจัดแต่เสื้อผ้าไม่กัดแล้วมันจะฟัดหนู คุณนายขาหนูมีเรื่องบอกหนูขอลาออกจากคนใช้ดีกว่า แมลงสาบที่บ้านคุณนายมันตัวใหญ่ใหญ่ปราบไม่ไหวแล้วค่ะ บางทีกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นออกมากินมาม่า ไม่รู้แมลงสาบพันไหนเคาะประตูก็ได้มีสองแขนสองขา โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบมันร้ายเสียจริงๆเลยค่ะ ห้องอื่นมันก็ไม่ไป จะทำยังไง คุณนายเจ้าขา คืนอยู่ก็ไม่เป็นสุขแมลงสาบมาปลุกอยู่ทุกคืนเลยค่ะ คุณนายขาหนูมีเรื่องบอกหนูขอลาออกจากคนใช้ดีกว่าแมลงสาบที่บ้านคุณนายมันตัวใหญ่ๆปราบไม่ไหวแล้วค่ะ บางทีกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นออกมากินมาม่า ไม่รู้แมลงสาบพันไหนเคาะประตูก็ได้มีสองแขนสองขา โอ้โหโอ้โหคุณนายแมลงสาบมันร้ายเสียจ จริงเลยค่ะ ห้องอื่นมันก็ไม่ไป จะทำยังไง นายเจ้าขา คืนอยู่ก็ไม่เป็นสุขแมลงสาบมาปลุกอยู่ทุกคืนเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ให้กับน้องๆ Junior Dance นะคะ โอเคแล้วยังคะเดี๋ยวมีขอบคุณกันเล็กน้อยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ Junior Dance นะคะ นี่มาทำเวทีป้าลบอะไรกันมากมายเนี่ยฮะ ไหนใครคนต้นคิดเนี่ยกระเถิบ